ดีครับ วันนี้
มีความหนา
วันจันทร์ที่ 29 นะครับ อันนี้คือคุณ
ก็อันนี้ก็ได้
น้อง
เห็นว่ามันเป็น
ชาญนะครับ น่ารักมากเรียบร้อยมากทำงานดีมากนะครับ
มันแบนเห็นไหม
เดี๋ยวเพื่อนมาครบแล้วคุณแหลมจะเล่านิทานให้ฟังนะครับ
ก็อันนี้เป็นรอยพังของจุดนี้ก็ได้
แอร์ห้องเรียนเสียก็เลยต้องมานั่ง ห้อง ดูทีวีกับทานข้าวตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ช่างไม่ว่างด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ก็แอร์เย็นสบายดี คอยสักครู่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนมาครบคุณแหลมมาเล่านิทานให้ฟัง สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 29 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราใส่เสื้อสีเหลืองเห็นไหมครับ วันจันทร์ที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2556 คุณแหลมจะเล่านิทานเรื่อง โกหกจนเป็นนิสัยนะครับ ตลกดีนิทานเรื่องนี้นะครับ มีเด็กวัดสองคนเขาอยู่ ในวัดนะครับ อาศัยวัด อาศัยข้าวหลวงตากินข้าวอยู่ ปรากฏว่า วัดเนี้ยนะครับ ก็ติดกับริมคลองใช่ไหมครับ เวลาหน้าร้อนเนี่ยเด็กวัดก็มักจะทำอะไรรู้ไหม กระโดดตู้มลงไปละว่ายน้ำในข้างวัดนะครับ สนุกมาก เมื่อก่อนคุณหลังก็ทำแบบนี้สนุก นะครับ เด็กวัดเนี่ยสองคนนี้ชอบ เป็น พวกที่เรียกว่าพวกขี้โกหกนะครับ แล้วก็ ขี้โกหกขี้โม้นะครับ พอ ดำน้ำไปคนหนึ่งดำน้ำลงไปปุ๊บดำหายไปเลยอะ ดำไปปุ๊บนะครับ นะแต่ก็อมเหรียญ10ไว้ในปาก10 บาทเนี่ยอมดำไปปุ๊บหายไปนานเลย แล้วโผล่ขึ้นมาแล้วก็บอกว่า เฮ้ยเพื่อน เอ็งรู้ไหมข้าเจออะไรข้าเจอเหรียญ10 บาท เพื่อนก็ดีใจโหสุดยอดเลยได้มายังไงเนี่ย โอ้ย ก็พญานาคอะสิใจดี อยู่ข้างล่างนั่นน่ะแบ่งเหรียญ10 บาทให้ข้าด้วยโอ้โห พญานาคเชียวเหรอให้ตังเอ็ง10 บาทเลยเหรอ ไอ้เพื่อนก็รู้ใช่ไหมครับไอ้เนี่ยโกหกแน่นอนนะครับ ก็ไม่รู้ทำยังไง ก็เอาบ้างไปอยู่ที่ อยู่ริมตลิ่งใช่ไหมครับแล้วกระโดดลงมาอย่างแรงแล้ว ช่วงกระโดดปุ๊บมันมีตออยู่ใต้น้ำหัวมันก็โป๊กลงไปหัวแตกเลือดไหล นะครับก็มือจับหัวปุ๊บตายหัวแตกทำไงดี โผล่ขึ้นมาปุ๊บ อ้าวไอคนที่ได้ เหรียญ10 บาทไปอ้าวเพื่อน ทำไมหัวแตกงั้นล่ะอันนี้ก็จับหัวแตกพูดโอ้โห ก็เองอะสิ บอกว่าท่านพญานาคใจดีข้าก็ลงไปเห็นท่านพญานาคอ่ะกำลังเล่นไพ่อยู่ เล่นการพนันอยู่เสียไพ่อะดิโมโหก็เลยเอาไม้ตีข้าหัวแตกโป๊กนี่เลยแต่ก่อนหัวแตกปุ๊บพญานาคบอกเมื่อกี้เนี่ยเอาเงินให้เด็กนั้นไป10 บาท เอ็งไปแบ่งกับเขาแล้วกันคนละ5 บาทไปซื้อยาแก้หัวแตกนะ <laughs> จบ <laughs> เห็นไหมขี้โม้จะเป็นนิสัย นะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อมันมีคนขี้โม้เนี่ยมันก็ต้องมีคนที่มันโม้กว่าแล้วก็จะเอาประโยชน์แล้วก็จะเสียประโยชน์ใช่ไหมครับแทนที่ ไอเด็กคนแรกอุตส่าห์โม้ไว้10 บาท เลยพานต้องเสียตังค์เท่าไหร่ครับ5 บาทนั่นเองเนาะ จำได้ไหมเนี่ยนิทานที่แหลมเล่า จำได้ปะ
แม่มอบให้
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ที่ให้อาหารกลางวันมื้อนี้
ที่ให้อาหารกลางวันมื้อนี้
ขอขอบพระคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่ฟินมากครับเชิญทานได้ แกะจากตรงนี้เลยเนี่ย
ข้างใต้
เอานิ้วจิกเงี้ยแล้ว
ดีใจดีละ
มันก็ออกนะครับ
มันมากเลย
มัน
คุณครู <laughs> คุณครูไปยืนคอยก็ทำไข่เจียวให้ นะครับแล้วก็มีไก่เส้นตรงนี้ อร่อยมากไก่เส้นก็แบ่งๆกันทานนะครับ
ใครแกะซอสไม่ได้มา
โอ้โหหอมเลย มาก
ไหน ออกแบบก่อนน่ะ
ๆนี้ ครูกันสอนทำ ของจาก ไม้แขวนเสื้อที่เหลือใช้นะครับอันนี้จะเป็นไม้แขวนเสื้อที่
อยู่ในแก้วไงลูก
ภาคหลังคนไม่นิยมใช้แล้วลูกเพราะว่า มันเป็นขี้สนิม นะครับแล้วมันทำให้เลอะเสื้อผ้า
พี่ว่าหนูยังเป็นสนิมแต่ยังใช้อยู่เลย
<laughs> อ๋อ
เพราะไม่ยอมทิ้ง
เหรอครับนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเป็นอย่างนี้ลูกเห็นไหมมันสวยเลยที่ครูกันทำมาอย่างนี้นะครับ
วาดใหญ่ๆนะลูก
ครูเดี๋ยวมันตัดหน้าหนู
เอาขอโทษขอโทษ แหม
คุณพอดีคุณไม่ต้องวาดรายละเอีย เยอะค่ะ เพราะยังไงเดี๋ยวต้องติดกระดาษทิชชู่ค่ะ มันเป็นเปเปอร์มาเช่ พอกระดาษเอ้ยไม่ใช่กระดาษทิชชู่กระดาษแผงไข่ พอไปแปะนะมันก็จะไม่เห็น
กระดาษหนา
เคยรู้จักเปล่ากระดาษแผงไข่อะแผงไข่
รู้จักกระดาษหนาใช่ไหมเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวครูกันหยิบให้ดู
รู้หรือเปล่า
เนี่ยครับ ที่เขาไว้ใส่ไข่นี่ง่ายมาแล้ว
แผงเลยถ้าสมมติว่าคุณพ่อแม่ซื้อมานะอย่าทิ้ง เก็บมาทำเปเปอร์มาเช่ได้ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแช่น้ำเอาไว้ แล้วมาปั่นแต่เนี้ยครูไม่ได้ปั่นนะคุณครูลองทำแบบไม่ปั่นดู
มีมด
มันก็จะได้แบบนึงแปะได้เหมือนกัน เนี่ยลองใครไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสลองจับดู
แต่ระวังมดมีไอโฟน3
พระอาทิตย์เหรอครับ
ตา
มันคืออะไรครับ
มันคือสิงโต
คุณสิงโต
โล
มาตรงนี้
ไหนดูใกล้ๆดิอ๋อมันเป็นงี้
ตรงนี้มาตรงนี้
เหมือนพระอาทิตย์เลย
เหมือนคุณพระอาทิตย์
อย่างนั้น
ให้เด็กๆก็ตั้งใจ
โดเรมอน
คุณโดเรมอน
โดราเอมอ
อันนี้มันใส่ชิ้นได้เพราะมันใหญ่นี่มันเล็กมากเนาะโอเคป่ะ
น เลย
น้องภูเขาทำเป็นคุณเสื้อเหรอ
รถ
อ๋อคุณรถ
แป๊บนึงนะลูกหนูตัดให้
วันนี้มีขันโตกครับ <laughs> ขันโตกแซนด์วิช นมเนยกับโอวัลติน แล้วก็โดเรมอน ระหว่างรอคุณพ่อคุณแม่มารับนะครับ เด็กๆทำงานเสร็จหมดแล้ววันนี้ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีนะครับ